เจ้าสาว นางสาวพิมชนกเสวิวัฒน์หรือน้องพิมพ์ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นบุตรคนที่สามของคุณพ่อชัยชนะเสวิวัฒน์และคุณแม่อุบลเพชรสิทธิรักษ์ มีพี่น้องจำนวนสามคน การศึกษา เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนบ้านท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนอุเทนพัฒนา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ระดับปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานี โดยทุนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลและเด็ก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประสบการณ์ในการทำงาน ศูนย์แพทย์เกาะล้าน อำเภอเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่พยาบาลวิชาชีพ หอผู้ป่วยพิเศษพญาศรีสัตนคราช โรงพยาบาลนครพนม เจ้าบ่าว นายสายันร่วมธรรม หรือบ๊อบ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี เกิดที่อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เป็นบุตรคนที่สี่ของคุณพ่อศรีและคุณแม่วิไลร่วมธรรม มีพี่น้องจำนวนสี่คน เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนชุมชนไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนปิยมหาราชาลัย จังหวัดนครพนม และระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ด้วยทุนประกายเพชร ซึ่งเป็นทุนที่ดีที่สุดของมหาวิทยาลัย จนจบปริญญาตรี ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่การตลาด บริษัทโตโยต้าทูโซประเทศไทยจำกัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้จัดการเขตฝ่ายขาย บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้จัดการเขตฝ่ายพัฒนาธุรกิจ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาด บริษัทเบนซ์ภูเก็ตจำกัด ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งผู้จัดการเขตฝ่ายขาย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด บ๊อบ เป็นผู้ที่มีความมานะบากบั่นพยายาม โดยตั้งเป้าหมายในชีวิตว่า จะต้องสร้างฐานะ สร้างเรือนหอให้พร้อม เพื่อสร้างครอบครัวให้มั่นคงต่อไปในอนาคต จึงได้มองหาคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิต และได้พบกับน้องพิมพ์ และได้ตกลงสู่ขอมั่นหมายในวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งนับจากที่ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันเป็นเวลา สาม ปี และได้เวลาที่พร้อมและเหมาะสม ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในวันนี้ โดยสัญญาจะรัก เอาใจใส่ ดูแลซึ่งกันและกัน ตลอดไป
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ โอ้ เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ